โดนไรเดอร์คิกจนเกราะแตก
โอ้โห
เกราะแตกจนแบบว่า
โอ้โหก็แตกเลยอ่ะ hyper
ร้องจากเลยโดนพลังไฟฟ้าเข้าไป
โอ้ย พระเจ้า
เรียบร้อยลงไปนอนกองกับพื้น
โอ้สิ้นสภาพเลย
คลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคาบุโตะประทะกับสตองเกอร์ได้ยังไงแล้วใครเป็นฝ่ายชนะกันแน่เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟัง
อุ้ย โอ้โห ได้ครับคุณหมอนะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องราวที่เราจะนำมาพูดกันในวันนี้นั้นเป็นเรื่องราวของ
ยังไงฮะ
SIC Saga
โอ้โห
ซึ่งมันมีเยอะมากๆซึ่งเราจะเล่าให้หมดทุกภาคทุกนิยายอย่างแน่นอน
โอ้ย
นะครับเพราะคนดูเนี่ยชอบการเล่าเรื่อง
อ่า
ชอบฟังเรื่องแบบเพลินๆ
โอ้โห
ใครออกกำลังกายอยู่ฟังคุณมอสคุณแจ๊ดพูดเพลินมาก
ยังไงโอ้โหครับ
ใครนอนหลับหลับปุ๋ย
โอ้
ตื่นขึ้นมาก็ยังพูดอยู่เพราะว่ามันรันไปคลิปอื่น
โอ้ ใช่
<laughs> คุณแจ๊ดครับ
เออ
ต้องบอกก่อนเลยว่านี่คือจักรวาลของดีเคด
อืมครับ
นะครับที่ไปเจอกับสตองเกอร์แล้วก็เกิดการใช้ร่าง
อืม
hyper form กันเกิดขึ้นมา
เออแน่นอน
แต่ก่อนจะเข้าเรื่องนั้นเดี๋ยวเราขอย้อนรอยดีเคดสักเล็กน้อย
ได้ครับ
ซึ่งมันปรากฏตัวในตอนซีรีส์ด้วยคุณใจครับ
เออ
ก็คือในโลกของ Black RX
โอ้โหนะ
ซึ่งตอนนั้นดีเคดมาถึงโลกของ Black RX แล้วเจอ
ครับ
Black RX กำลังต่อสู้กับจักรวรรดิไคซิสอยู่ตอนนั้นต่อสู้กันแบบดุเดือดเลือดพล่าน
โอ้โห ยาก
ก็คือต่อสู้กันไปกันมาเห็นดีเคดแล้ว
ยังไงฮะ
ดีเคดก็จะมาช่วย Black RX
โอ้โหใช่ครับ
แต่ว่าตอนนั้น Black RX บอกไม่อยากให้มึงช่วย
เอ้า
มึงคือตัวทำลายล้างโลกกูจะสู้กับมึงเองแต่ว่าตอนนั้นเขาเห็นนัตสึมิสังคังมาห้ามปรามเอาไว้
เออ โอ้โห อ่าครับผม
แล้วบอกว่าซึกาสะนั้นเป็นคนดี
เออ
ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ใช่ผู้ทำลายล้างโลกอย่างที่นายคิดหรอก
ใช่ครับ
ด้วยความที่มินามิโคทาโร่เห็นแววตาของนัตสึมิสังคัง
อ่าครับผม
ก็เลยงั้นเชื่อใจดูก็ได้
เชื่อใจสาว
ซึ่งก็บอกก่อนเลยว่าตอนนี้โลกมันปั่นป่วนไปหมดแล้วเพราะว่าตั้งแต่มีจักรวรรดิไคซิสเข้ามาก็มีองค์กรอื่นเข้ามามากมาย
เออ ยังไงครับ โอ้โหตัวร้ายมาหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นองค์กรนีโอช็อกเกอร์ที่เพิ่งมาใหม่
เออ โอ้โห
คราวนี้มันวุ่นวายไปหมดเลย
ใช่ครับผม
ซึ่งตอนนั้นองค์กรนีโอช็อกเกอร์ก็โผล่ขึ้นมาจริงๆนำทีมโดยอโพโลไก
อ่าครับ อืม
ซึ่งตอนนั้นอโพโลไกนั้นเขามี Perfect Sector
ครับผม
ที่สามารถดูดพลังงานชีวิตของมนุษย์ลงไปได้
โอ้มันโหดจังเลยอ่ะ
มันโหดร้ายมากซึ่งตอนนั้นเสือสาจะโดนแล้ว
เออ เออยังไงอ่ะ
แต่ว่านัตสึมิสังคังมากันเอาไว้
โอ้โหครับผม
จนทำให้นัตสึมิสังคังนั้นโดนดูดพลังชีวิตไปเลย
เอาตายตาย
ร้องว้า
ตายโอ้โหย
เรียบร้อยเลยสิ้นสภาพนักศึกษากันไป
อ่าครับผม
ซึ่งตอนนั้นตัวของ Black RX ก็ทำการต่อสู้กับอโพโลไก
ครับ
ซึ่งตอนนั้นอโพโลไกมันเริ่มหนีไปแล้ว
อ๋อ
ก็เลยฝากให้คูกานั้นเนี่ยไปดูแลนัตสึมิด้วยและเขานั้นจะไปตามล่าอโพโลไกเอง
เหรอ ครับ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ก็เลยตามล่าอโพโลไกซึ่งอโพโลไกก็หนีไง
ครับ
หนีไปอีกโลกหนึ่งซึ่งดีเคก็ตามเข้าไปด้วย
อืม อ่าครับ
ซึ่งโลกอันนั้นมันแปลกและแตกต่างมาก
ยังไงอะคุณมอส
เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลากลางคืน
เอ้าทำไมวะ
ซึ่งตอนนั้นมินามิโคทาโร่ก็โผล่ขึ้นมาเอ้า
เอ้า
นี่คือโลกของ Black RX หรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่นี่คือโลกของ
เออ
Black
แบ็คธรรมดานะโอ้โห
ซึ่งเขาเนี่ยจำตัวของดีเคทไม่ได้ก็เลยเกิดการต่อสู้กันเล็กน้อยแต่ว่าตอนนั้นตัวของดีเอ็นนั้นมาช่วยเอาไว้
เอา ครับผม อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โดยการ summon ฟาร์มเนี่ยไปต่อสู้กับแบ็คซึ่งแบ็คในสู้ฟาร์มไม่ได้ก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมสู้ไม่ได้วะ
<laughs> เขาไม่อยากจะทำร้ายตัวเมียหรือเปล่า
หลังจากนั้นในซึกษาเนี่ยก็ตามล่าตัวของอโพโลไกที่อยู่ในโลกใบนี้
อ่าครับ
นะครับด้วยการ์ดของริวคิ
อืม
ซึ่งก็เจอตัวจริงๆด้วยแต่ว่าตอนนั้นอโพโลไกนั้นได้จับเด็กเป็นตัวประกัน
โอ้ยเจอแล้ว ยังไงอ่ะ อ้าว
ซึ่งตัวของดีเอ็นใจจริงแล้วเพราะเขาไม่สนใจเพราะเขาต้องการ Perfect Sector เหมือนกัน
เออเด็กจะเป็นยังไงช่างแม่งมัน
ซึกษาได้เอาตัวมารับเอาไว้ทำให้แบ็คนั้นเห็นว่าเฮ้ยซึกษาหรือว่าดีเคทนั้นก็เป็นคนดีเหมือนกัน
เอา เออไม่ใช่ผู้ทำลายล้างอย่างที่คิดแล้ว
ก็เลยร่วมมือกับเสือสาเพื่อจะปราบตัวของอโพโลไก
ครับ อืม
ซึ่งตอนนั้นอโพโลไกนั้นเรียกองค์กรโกกอมเนี่ยเข้ามาทำลายล้างพวกดีเคทแต่ว่าตอนนั้นตัวของแบ็คนั้นพยายามต้านทานเอาไว้
โอ้โห อ่า ยังไงอะคุณมอส
แล้วก็บอกให้ตัวของซึกษานั้นตามไปตามอโพโลไกไปเพราะว่าอโพโลไกนั้นมันจะหนีไปฝั่งของแบ็ค RX แล้ว
อ่าครับผม
ซึ่งตอนนั้นซึกษาก็ตามไป
อ่า
กลับมาโลกเดิมอีกครั้งหนึ่งเพื่อต่อสู้กับตัวของอโพโลไก
อืม เออ
ซึ่งตอนนี้ตัวของดีเคนั้นมีการ์ดของแบ็คแล้ว
โอ้โห
ได้มาแล้วพลังนี้แต่ว่าดีเอ็นเสือกแย่งเลยว่ะแล้วบอกว่านายใช้การนี้ไม่ได้
อ้าวทำไมอะ
เดี๋ยวฉันใช้เอง
อ๋อพับดีเอ็นเนี่ยเขาเรียกว่าเก่งเรื่อง summon เออ
ก็เลย summon ตัวของมินามิโคทาโร่อีกคนนึงโผล่ขึ้นมา
อ่าครับผม
แล้วก็แปลงร่างพร้อมกันในเวลาเดียว
โอ้โหย
นะครับเป็นแบ็กกับแบ็ก RX
โอ้โห
เพื่อรุมกันต่อสู้กับอโพโลไกและผองเพื่อน
ครับผม อืม
ซึ่งตอนนั้นดีเคก็พยายามแย่งตัวของ Perfect Sector
แล้วยังไงอะ
ก็เลยร่วมมือกับ DN จนสามารถแย่ง
ได้
Perfect Sector มาได้
โอ้โหย
คือจะได้แล้วแต่ว่ายังก่อน
เอ้าโดนอะไรอีกอะ
DN เสือกขโมยไปว่ะ
โอ้โหย
มันเป็นอย่างเงี้ย
มันขี้ขโมยอะไรอะ
มึงทำตัวแบบเนี้ย
เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเสือสาไปที่โรงพยาบาลนัซึมิคังตายว่ะ
เอา
ช่วยไม่ทัน
<laughs> แล้วที่ทำทั้งหมดเพื่ออะไร
<laughs> นี่เขาได้เสียใจมาก
โอ้โห
ซึ่งตอนนั้นตัวของ DN โผล่ขึ้นมา
เออ
ถือสาโกรธมากมึงโผล่มาทำไมไอสัตว์เพราะมึงเนี่ยแย่ง
ครับ เออ
Perfect Sector ไป
โอ้โห
ด้วยความที่ DN รู้สึกผิด
ครับผม
ก็เลยอ่ะงั้นมึงก็เอาไปแล้วกันให้ยืม
เออยืมนะอ๋อ
ไปก่อน
โอเค
ซึ่งตอนนั้นซึกษาไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงดี
อ่าครับผม
ก็เลยเอาพลังงานชีวิตตัวเองเนี่ยบางส่วนเนี่ยเข้าไปที่
เออ
Perfect Sector
โอ้โหย
เพื่อจะแบ่งพลังงานให้กับนัตสึมิคัง
โอ้โห
เพื่อให้นัตสึมิคังคืนชีพขึ้นมาให้ได้แต่ว่าอย่าบอกเรื่องนี้ให้กับนัตสึมิคังรู้นะ
ครับผม อ๋อต้อง
ถือว่าเป็นการเสียสละเล็กๆน้อยๆทำให้นัตสึมิคังนั้นตื่นขึ้นมาได้สำเร็จ
เออจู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 ไว้ จ้าครับผม
นะครับเขาเรียกว่าก็ดีอกดีใจกันไปและ
อัน
Perfect Sector ก็คืนตัวของ DN กันไป
โอ้อันนี้นี่คือแบบท่องในโลกของแบบโชวะ โอ้โห
อันนี้คือในซีรีส์เลยนะ
ในซีรีส์นะในซีรีส์เออ
นะครับอ่ะคุณแจ๊คครับซึ่งภาคนิยายมันจะต่อจากตรงจุดนี้แหละ
ครับผม อ๋อต่อจากไอเนี้ยไปโลกแบ็กออกแบ็กอาร์เอ็กนี่เลยเหรอ่ะโอ้โห
ใช่ครับไปโลกของสตองเกอร์
เออเหอ
ตอนนั้นซึกาสะนั้นรู้สึกเริ่มปวดหัวนะครับก็เลยจะออกไปสูดอากาศข้างนอกแต่ว่าตอนที่จะไปสูดอากาศข้างนอกนั้น
อ๋อ เออ มียังไงคุณมอส
เจอตารุงทาจิบาน่าเนี่ย
โอ้โห
มาบอกว่าเฮ้ยชิเงรุ
เอา
ไปช่วยทักเคิลแล้วซึกาสะก็ตกใจเอ้ยชิเงรุอะไรวะ
เออชายกูซื้อกระสามไม่แห่มาชิงเงชิงเงรู้
แต่พอซึกาสะดูร่างกายตัวเองเอ้ยใส่เสื้อวะใส่เสื้อรูปตาเอสซูเปอร์แมน
ยัง เอาเหรอ โอ
เฮ้ย้ ไอสัตว์กูเป็นสตองเกอร์เหรอวะเนี่ย
โอ้โห
โลกใบนี้ก็เลยตามไปแล้วกัน
เออ อ่าได้ได้
ตามไปเจอกับตัวของเสนาธิการเหล็กกล้า
อ่าครับผม
ซึ่งตอนนั้นมันจับตัวของทักเคิลไปอยู่
โอ้โหแย่เลย
และก็พยายามบอกว่าถ้าเกิดแกเข้ามานะผู้หญิงนี่ตาย
โอ้โห
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณทาจิบาน่าก็บอกให้ซึกาสะแปลงร่าง
เออยังไงอะ
ซึ่งซึกาสะก็แปลงร่างเป็นดีเคดแต่ว่าคุณทาจิบาน่าบอกว่าเฮ้ยไม่คุ้นเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันต้องเป็นด้วงสิเป็นด้วงอ่ะ
ใช่มันจะตองเกอร์มึงอะไรดีชงดีเขียดอะไรเนี่ย
ซึ่งตัวของซึกาสะอ้าวด้วงก็ด้วง
อ่าครับผม
ก็เลยแปลงร่างเป็นฟอร์มของคาบูโตะ
อ๋อด้วงเหมือนกัน้เออ
ด วงแล้ว ทำให้คุณทาจิบาน่าบอกเฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้นี่
เอายังไงอะ
ก็เลยไม่อยากเชื่อใจแล้วไอ้ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตัวของชิเงรุก็ได้
อ๋อ อ่าครับผม
ก็เลยไปช่วยยูริโกะด้วยตัวเอง
อ่าครับผม
ซึ่งตอนนั้นตัวของคาบูโตะหรือว่าฟอร์มดีเคดนั้น
เออ
ก็ไม่งอเหมือนกันกูก็ต่อสู้กับเสนาธิการเหล็กกล้าตามลำพังแล้วกัน
โอ้โห เอาต่อสู้ไปที่จ่าเฮ้ยจ่า
พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยมันสูสีดูดีเหลือเกิน
โอ้โหสูสีมากเลยนะ
ซึ่งตอนนั้นตัวของทักเคิลนั้นอยู่ตามลำพัง
ครับผม
ตัวของด็อกเตอร์เคสจำได้ไหม
อ่า
ที่ทำให้ตัวของทักเคิลตายก็เพราะว่าตัวนี้
อ่าเจเอกกุหลาบ
เขาเรียกว่าด็อกเตอร์เคส
ที่ อ่าที่มีพิษอืม
โผล่ขึ้นมาแล้วบอกว่าเขาเนี่ยต้องกำจัดตัวของทักเคิลให้ได้เพราะว่าทักเคิลนั้นมีชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
อ่าครับผม โอ้โหมีอ่านหลีกเลี่ยงด้วยนะ
เดี๋ยวอธิบายหน่อย
อะยังไงครับอันนี้
นะครับชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงมันคืออะไร
เออ
ซึ่งในซีรีส์ของ Stronger เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมทักเคิลถึงตาย
อ่าครับผม
ซึ่งตอนนั้น Stronger นั้นไปช่วยเด็กจากการลักพาตัวขององค์กรเดลเซอร์แต่ว่าตอนนั้นที่เขาจับกรงขังเด็กอะเจอดูดพลังงานทำให้ตัวของชิเงรุนั้นร่างกายอ่อนเพลียมาก
ใช่ครับผม เออเออ อ๋อ โอ้โห
ซึ่งตอนนั้นยูริโกะหรือว่าทักเคิลนั้นก็มาช่วยตัวของชิเงรุเนี่ย
ครับผม
พาไปรักษาก่อน
อ่า
แล้วก็ไปต่อสู้กับด็อกเตอร์เคสตามลำพัง
อ่าอ่าใช่
ซึ่งตอนนั้นด็อกเตอร์เคสนั้นได้พิษใหม่ล่าสุดมา
โอ้โห
หรือว่าวิจัยมาใหม่เลยก็เลยพ่นใส่ตัวของยูริโกะจนทำให้ยูริโกะนั้นจะตายให้ได้
เออ ก็โดนเต็มเต็มอ่ะ
และบอกว่าเธอไม่รอดแล้วแต่ว่ายูริโกะนั้นก็บอกกับคุณทาจิบาน่าว่า
เออ เออ
อย่าบอกเรื่องนี้ให้กับชิเงรุฟังนะ
ใช่ใช่
ไม่งั้นชิเงรุจะเป็นห่วง
เออ
ซึ่งตอนนั้นชิเงรุก็รู้ว่าทักเคิลนั้นร่างกายมันแปลกๆหรือเปล่ารู้สึกว่าเธอเหนื่อยง่ายเหลือเกิน
เออ ใช่แล้วก็แบบว่าพยายามถามอะไรก็บัดปลายเบี่ยงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เออ
แล้วหลังจากนั้นด็อกเตอร์เคสก็โผล่ขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็ทำการต่อสู้กันเล็กๆน้อยๆซึ่งตอนนั้นตัวของทักเคิลหรือว่ายูริโกะนั้นสู้ไม่ได้เลยเขาเรียกว่าจะตายให้ได้
ครับ อืม อ่าแน่นอนเนี่ย เออ
ตัวของสตองเกอร์ก็ไปต่อสู้เอง
ครับ
พอต่อสู้กันไปกันมาสตองเกอร์ก็สู้ไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โห
จะโดนพิษมันเล่นงานเอา
เออ
ซึ่งตอนนั้นทักเคิลต้องใช้วิธีสุดท้ายแล้ว
ครับผม
คือใช้พลังอุลตร้าไซโคลน
อ่าครับผม
คือใครใช้ท่านี้เนี่ยคือต้องตายอย่างแน่นอน
เขาเรียกว่าต้องสังเวยด้วยชีวิตเพราะว่าทักเกิลเขาคิดแล้วว่าเฮ้ยตัวเองก็ไม่น่ารอดแล้วงั้น ตายไปพร้อมกันเลย
ก็เลยใช้ท่านี้เนี่ยอุลตร้าไซโคเนี่ยใส่ด็อกเตอร์เคส
ครับผม เออ
จนทำให้ด็อกเตอร์เคสเนี่ยถึงขั้นระเบิดตุยเลย
โอ้โหย
หลังจากนั้นตัวของทักเคิลนั้นก็เดินโซซักโซเซไป
ครับยังไงฮะ
เจอคุณลุงทาจิบาน่าเนี่ยที่รอรับไว้อยู่แล้วบอกว่า
อ่า โอ้โห
แอะ
เอา
เรียบร้อยเลย
โอ้ยไม่บอกเลยอ่ะ
ไม่พูดอะไรมากมายเพราะว่าไม่อยากให้โจชิเงรุเห็นสภาพเขาเป็นแบบนี้ซึ่งตอนนั้นโจชิเงรุก็มาพอดีแล้วก็เสียใจเป็นอย่างมากเพราะเราเนี่ยมีพลังน้อยเกินไป
โอ้โห อืม เออครับผม ใช่ไง โอ้โหย
นี่คือสาเหตุที่ทำให้เขานั้นต้องไปฝึกฝนเพื่อได้ร่าง Charge Up
โอ้โหครับผม
เพราะว่ายูริโกะตายนี่แหละ
ใช่
ทำให้เขาได้ร่าง Charge Up อ่ะกลับเข้าเรื่องกันต่อคุณแจ๊คครับ
อือหือ ยังไงครับผม
และนี่คือสาเหตุที่ดร.เคสต้องโผล่ขึ้นมา
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
จัดการทักเคิลในโลกนี้เพราะว่าทุกโลกทักเคิลต้องตายอย่างแน่นอน
อ๋อ โอ้โหชะตาไม่อาจเลี่ยงจริง
ก็เลยปล่อยแก๊สพิษใส่ทักเคิล
ๆครับผม
จนอาการเธอเนี่ยจะตายให้ได้
โอ้โห
ร้องยังไง
อ้าฮิฮิโอ้โหเย่
ซึกาสะเห็นแบบนั้นก็เลยใช้คอกอัพเนี่ยไปช่วยเธอออกมาแต่ไม่ทันการแล้วตอนนั้นเธอกำลังจะตายคุณแจ๊คครับ
ครับผม ทำไมอ่ะคุณมอส โอ้โหโดนเลยแล้ว
ไม่รอดแล้วล่ะ
เออ
ซึกาสะพยายามช่วยยูริโกะให้รอดจึงขอร้องให้ DN เนี่ยเฮ้ย DN
เออยังไงอ่ะ
มึงเก็บ Perfect Sector ไว้นี่วา
อ่า
เอาออกมาหน่อยดิ
ก็ต้องมาใช่แล้วล่ะ
ซึ่งตอนนั้น DN ก็บอกว่าตอนนี้ซึกาสะไม่มีพลังชีวิตเหลืออยู่แล้วนะ
อืม อ๋อ
ถ้าเกิดว่านายใช้เนี่ยนายก็ต้องตายนะ
อ่าใช่
แล้วตอนนี้ทำไงอ่ะ
เออ
มึงก็ใช้ดิใช้เหี้ยอะไรล่ะชีวิตกูไอสัตว์
<laughs> เออ
ก็เลยแนะนำว่าเอ้ยดร.เคสไงมึงไปจัดการมันแล้วก็ดูดพลังชีวิตมันมา
อ๋อ โอ้โหนี่คือแผนการนะ
ดีเอ็นก็เลยบอกเอาได้ไม่มีปัญหาดร.
อืม ครับ
เคสเดี๋ยวเขาจัดการให้ตัวกระจอกยุคโชวะเนี่ยกูจัดการให้หมด
อ่าครับ โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ
ก็เลยทำการยิงมาทีเดียวแม่งตายเลย
เอ้า มันกระจอกจริง
<laughs> ก่อนที่มันจะตายเนี่ยก็ทำการดูดพลังงานชีวิตของดร.เคสเนี่ย
ๆครับ
จะมาให้กับตัวของทักเคิลหรือว่ายูริโกะแล้ว
เออยังไงอะ
จะมาให้แล้วแต่ว่ายังก่อน
เอาทำไมมันไม่ได้อะไรอะ
ประตูมิติโผล่ขึ้นมาคุณแจ็คครับซึ่งสตองเกอร์อีกโลกหนึ่งเนี่ยโผล่ขึ้นมา
โอ้โห ครับผม
แล้วบอกว่าอย่าช่วยยูริโกะนะ
เอาทำไมอะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าช่วยเนี่ยโลกใบนี้มันจะปั่นป่วน
อ๋อ
ชะตาเธอคือต้องตายเท่านั้น
อ๋อมันจะมาฝืนชะตาไม่ได้
ซึกาสะก็ตกใจว่าทำไมสตองเกอร์โลกนี้มันแปลกๆวะ
อ่ายังไงครับ
ที่จริงต้องช่วยยูริโกะสิส้ตองเกอร์ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง
โอ ครับผม
ก็เลยไปต่อสู้กับตัวของซึกาสะในร่างของคาบุโตะณตอนนั้น
อ่า อ่าครับผม
ก็เลยต่อสู้กันแบบดุเดือดเลือดพล่าน
อุ้ย
แต่ว่าตอนนั้นตัวของสตองเกอร์ก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะว่าไอ้นี่ก็ฝีมือร้ายกาจเช่นเดียวกัน
เอ้าทำไมอะคุณมอส อ่า ครับผม
ก็เลยใช้ร่าง Charge Up
อุ้ยมีชาร์จอัพด้วยเออ
เพื่อทำการหยุดซึกาสะเอาไว้
ครับผม
ซึ่งตอนนั้นตัวของคาบุโตะก็คิดว่าเฮ้ยมันก็เก่งเหมือนกัน
อ่า
ก็เลยจะใช้ร่าง Hyper Form
ครับผม
เพื่อจัดการตัวของสตองเกอร์ในร่างนี้แต่ว่าตอนนั้นไม่ทันการแล้วคุณแจ๊คครับ
อ่า ครับ ยังไงอะคุณมอส
สตองเกอร์นั้นใช้ท่าเผด็จศึก Super Electro Lightning Kick
โอ้โห ครับ
เพื่อจัดการคาบุโตะ
เออ
ซึ่งตอนนั้นตัวของไฮเปอร์นั้นจะใช้ Hyper Call Up แต่ว่าไม่ทันการแล้ว
โอ้มัน
โดน Lightning Kick จนเกราะแตก
โอ้โห
จนแบบว่า
โอ้โหก็แตกเลยอ่ะ hyper
ร้องจากเลย
โอ้
โดนพลังไฟฟ้าเข้าไป
ย พระเจ้า
เรียบร้อยลงไปนอนกองกับพื้น
โอ้สิ้นสภาพเลย
แต่ว่าตอนนั้นสตองเกอร์ก็คิดว่านี่คือภาพลวงตาสินะ
อ่า
ตัวจริงอยู่ข้างหลังนี่
เออ
ซึ่งพอควันเนี่ยเริ่มจางหายไปก็เห็นดีเคดในร่าง
ครับผม
complete form
โอ้
ก็คือ summon ตัวของ hyper form ขึ้นมา
อ๋อเรื่องจริงคือเป็น complete ไปแล้วอ่า
ซึ่งตอนนั้นสตองเกอร์ก็ยอมรับความพ่ายแพ้เพราะว่าตัวเองนั้นไม่มีพลังแล้วเพราะว่าทุ่มพลังให้กับร่าง
อ๋อ
summon ไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับ
ตัวของซึกาสะนั้นก็ถามชิเงรุว่าทำไมถึงไม่อยากช่วยยูริโกะ
อืม เออ
ชิเงรุก็บอกว่าอะไรที่ไม่ควรเกิด
เออ
มันก็ไม่ควรเกิดถ้าเกิดยูริโกะไม่ตายเขาก็ไม่มีร่าง
อ่า
Charge Up และปราบองค์กรเดลเซอร์ไม่ได้
อ๋อ อ่า
มันจะวุ่นวายเปล่าๆ
อ๋อเพราะว่าไทม์ไลน์เดี๋ยวอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไปมั่วไปหมดเออมันต้องให้มันเป็นไปตามสภาพเดิม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าทักเคิลอยู่เขาก็จะมีพลังก็คือเป็นคนที่อ่อนแอคนหนึ่งยูริโกะมันต้องตายอะ
อืม เออ
ว่ากันง่ายๆแต่ว่าซึกาสะไม่สนใจครับ
ใช่ ครับผม
เสียงนกเสียงกา
เออ
กูช่วยแม่งเลยก็คือใช้
โอ้โห
Perfect Sector นั้นในการช่วยทักเคิลให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา
เออ
จนทักเคิลนั้นลืมตาขึ้นมา
โอ้ยฟื้นแล้วเหรอ
ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นคุณใจครับ
เออครับผม ครับอะไรฮะ
ความชั่วร้ายกำลังจะมาเยือน
เออ
คือมนุษย์เสาหินหรือว่ามนุษย์หินเนี่ยโผล่ขึ้นมา
เอา
จำได้ไหมหัวหน้าองค์กรเดลเซอร์
อ่าหินผายักษ์
ตอนนี้มันโผล่ขึ้นมาแล้ว
เออ
มันโผล่ขึ้นมาแล้วมาร้องอาละวาดเลย
โอ้โห
ซึ่งตอนนั้นทางด้านของดีเคดดีเอ็นคูกะโอเดระก็ยังอยู่
อืม อืมอืม อ๋อยังอยู่นะ
นะแต่ว่าก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายแต่ไม่มีซีก็คือยังอยู่อ่ะ
อ่า อ่าไม่มีซีน เออ
3 คนเข้าไปแล้ว
เนี่ยครับผม
บวกสตองเกอร์อีกหนึ่ง
ครับผม
สตองเกอร์บอกว่าบวกเฮียอะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่มี
เอาไหมอ่ะ
กูไม่ยุ่ง
เอาไม่ยุ่งอ่ะอยู่มานี้แล้วอ่ะ
มึงช่วยยูริโกะเอง
โอ้โห
มึงเลยเป็นแบบนี้ไงซึกาสะมึงอะดีเคดมึงอะต้องจบในวันนี้แหละ
อ๋อ โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ
ก็เลยไปยืนรอดูปล่อยให้ตัวของดีเคดดีเอ็นคูกะเนี่ยไปต่อสู้กับหัวหน้าองค์กรเดลเซอร์
โอ้โห เออ
ซึ่งมันต่อสู้ลำบากมันตัวใหญ่อะ
ใช่ขนาดว่าโชวะเนี่ยพวกไรเดอร์ยังรวมตัวกันเนี่ยเอาชนะแทบไม่ได้
ซึ่งสตองเกอร์ก็รู้เลยว่าจุดอ่อนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแต่เขาก็มุบมิบไว้ไม่บอกไม่กล่าว
อ่าครับผม อ๋อ อ่าครับผม
ไม่ใช่โลกกูนี่
เออ
นะครับกูจะบอกทำไมอ่ะ
ใช่ครับผม
แล้วมึงก็ดื้อไม่เชื่อฟังกูเอง
เออกูเตือนแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นคุณแจ็คครับ
ทำไมอ่ะ
นารุทากิก็โผล่ขึ้นมาและมาพูดคุยกับสตองเกอร์
อือหือ อืม
บอกว่าตอนนี้ดีเคดมันกำลังอ่อนแอ
เออ
ไปจัดการมันซะ
โอ้ยเป่าหูอย่างเงี้ย
สตองเกอร์
เออ
ตอนนี้พลังของนายเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้ว
เออ
เอาละจัดการมัน
โอ้โห
ซึ่งตอนนั้นดีเคดหูผึ่งได้ยินแล้ว
เออ
แล้วบอกกับสตองเกอร์ว่านายเป็นฮีโร่ไม่ได้หรอก
อืม เออ
ถ้าเห็นคนอื่นต้องมาตายต่อหน้าต่อตานายไม่ใช่ฮีโร่
โอ้ โอ้ยพูดงี้เลย
ทำให้สตองเกอร์เริ่มคิดได้
อืม
เฮ้ยไม่ได้การละ
อ่าใจ
เราโดนผู้ทำลายล้างเนี่ยดูถูกเราขนาดนี้
เออ เออ
ใช่ เราช่วยเหลือคนมามากมาย
อ่า
เราไม่อยากเห็นคนต้องตาย
โอ้ย
ทำให้เรานั้นมาเป็นไรเดอร์ไงเขาก็เลยต้องร่วมมือกับดีเคทแล้วบอกว่าจุดอ่อนของหัวหน้าเดลเซอร์นั้น
เออ อยู่
อยู่ในปาก
อ๋อ
มันจะมีมันสมองเล็กๆโง่ๆอยู่ไปจัดการมัน
อ่าครับผม ต้องเข้าไป
ซึ่งตอนนั้นตัวของดีเคทนั้น
ครับผม
ก็ใช้การ์ด Final Form
อืม
ของสตองเกอร์ซึ่งได้มาแล้ว
อืม อ่า
ก็เลยใช้กับสตองเกอร์แล้วก็ให้ตัวของทัคเคิลนั้นในการขี่
อ๋ออย่างนี้
แล้วก็ตัวของดีเคทนั้นใช้การ์ดของ Final Form ของคูกะ
อืม
ให้เป็นตัวของโกรัม
อ๋อ
แล้วก็ขี่เข้าไปซึ่งตอนนั้นพ่วง
อ่า
DN เข้าไปด้วย
โอ้โหพูดหมดเลย
เข้าไปอยู่ในปากมันเลย
ครับผม
ซึ่งก็สามารถเข้าไปในปากของมันได้สำเร็จ
ครับผม
แต่ว่าตอนนั้นคุณแจ๊คครับ
ยังไงนะคุณมอส
ในปากของมันเนี่ยมันมีความมืดกลืนกินจิตใจ
อือหือ
มันมีเสียงเรียกร้องมากมาย
เอาจริงเหรอเนี่ย
ทำให้ตัวของโอโดเดระกลับเข้าสู่ความมืด
โอ้โห
กลายเป็นร่าง Rising Ultimate Form ไอสัตว์
โอ้โห
ตาดำมาเลยคลุ้มคลั่งอยู่คนเดียว
โอ้ยเหี้ยมึงมืดง่ายจังเลยเนี่ยไอ้เวน อะไรวะ
<laughs> ข่าวนี้แย่เลย
เออ
ทางด้านของดีเคดีเอ็นสตองเกอร์เนี่ยต้องรับมือกับคูกะในร่างนี้เพราะคูกะในร่างนี้มันแข็งแกร่งมาก
ครับผม โอ้โห ใช่ครับ
แล้วก็ปล่อยให้ตัวของทักเคิลนั้นไปตามหาหัวหน้าองค์กรเดลเซอร์เพราะว่ามันน่าจะปราบง่ายอยู่แหละ
อ๋อ เออเออเออ
ก็เลยเข้าไปอยู่ในมุมมืดซึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมีเสียงเรียก
ครับผม อุ้ย
บอกว่ายูริโกะเข้ามาหาข้า
อุ้ย อุ้ยมีอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนั้นยูริโกะที่เป็นทักเคิลเนี่ย
อืม
เฮ้ยมีเสียงเลขเหมือนโดนสะกดจิต
ก็ต้องไปแล้วอ่ะ
ก็ต้องเดินตามเข้าไปในความมืดนั้นซึ่งเจอกับใครบางคนซึ่ง
อ่า อ่าครับ
big surprise มาก
เฮ้ยใครอ่ะ
ก็คือตัวของโจชิเงรุในโลกใบนี้
เอ้าเฮ้ยมันอยู่ในนี้ได้ไงวะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาได้บอกเหตุผลว่าเขาเนี่ยมาเป็นสตองเกอร์เพราะเพื่อนของเขาใช่ไหม
อ่าใช่
เพื่อนของเขาเนี่ยถูกดัดแปลงทำให้เขาเนี่ยโกรธแค้นมาก
ใช่ อ่า
แต่ว่าที่จริงไอ้เพื่อนของเขาอะไม่มีตัวตนอยู่จริงๆมันคือผลงานของพวกด็อกเตอร์มันล้างสมองเรา
เอ้า อ๋อ
มันทำให้เราเนี่ยจงเกลียดองค์กรเดลเซอร์
เออ
และให้เราในปราบปรามมัน
อ๋อ
มันคือแผนการของพวกมนุษย์
โอ้โหย
อย่างนี้เลย
ไอ้โจชิรุเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะ
แล้วเขาบอกว่าไม่มีจริงหรอกหัวหน้าองค์กรเดลเซอร์เนี่ยกูเนี่ยจะเป็นให้ดู
เออ โอ้โห
กูทำลายล้างโลกเพราะโลกใบนี้เนี่ยมันโสมมโสโครก
โอ้โหย
เพราะมนุษย์เนี่ยไม่สมควรอยู่บนโลกใบนี้
โอ้โหย
จะสร้างโลกขึ้นมาใหม่เอง
โอ้โหโจชิรุบ้าคลั่งมาก
แล้วก็ชักชวนยูริโกะนั้นให้มาเป็นพวก
ครับผม
ทักเคิลที่รัก
เออ
มาอยู่เป็นพวกกับฉันดีกว่า
โอ้โหย
ที่รักแต่ว่าจังหวะนั้นทักเคิลนั้นก็ไปสวมกอดจริงๆ
ยัง อ่าครับผม
ไปสวมกอดกับโจชิเงรุเพราะเขาเนี่ยรักโจชิเงรุมาตั้งนานแล้ว
โอ้ย
แต่ว่าตอนนั้นคุณแจ๊คครับ
ยังไงฮะ
ทักเคิลนั้นได้ใช้ท่าอุลตร้าไซโคนใส่โจชิเงรุ
โอ้ย
แล้วบอกว่าฉันไม่อยากเห็นนายเป็นแบบนี้
เออ
ชิเงรุ
เออ
ตายซะ
โอ้โห อะ เต็มเต็ม
หลังจากนั้นเนี่ยไอ้มนุษย์หินเริ่มสั่นคลอนแล้ว
อ่าครับผม
ทางด้านของคูกาสตองเกอร์ดีเคดแล้วก็ดีเอ็นที่หนีไปแล้วไอ้สัตว์
เออ อ่า <laughs> มันหนียังไงอ่ะคืออะไรมันต่อสู้กันหนีออกมาข้างนอกเลยอ่ะ
ก็คือว่าหนีไปเลยอ่ะ
โอ้โห
ทิ้งให้ตัวของดีเคกับสตองเกอร์นั้น
ครับผม
รับมือกับคูกะด้านนอกคราวนี้ไม่ได้การแล้วทางด้านของสตองเกอร์นั้นรู้เลยว่าต้องดูดพลังไฟฟ้าออกจากตัวของโอโดเดระก่อน
อ่า อ่าครับผม
ก็เลยใช้ตัวของคาบูโตโร่
อ่า
รถมอเตอร์ไซค์
อ่าเออ
ในการดูดพลังงานไฟฟ้าซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันดูดใกล้มากทำให้ตัวของโอโดเดระนั้นต่อยเข้าไปที่เขาของสตองเกอร์
เออ อ่าครับผม เออ
จนเขาของสตองเกอร์หักเลย
โอ้โห
แต่ว่าก็ดูดเข้ามาได้สำเร็จ
โหดร้าย อ๋อได้อยู่นะ
จนทำให้โอโดเดระนั้นกลับคือร่างเดิม
อ่าอ่าปกติ
คลั่ง ง่ายเหลือเกินในสัตว์ซึ่งตอนนั้นไอหินผาก็แตกกระจายระเบิดตุ้มตามกันไป
<laughs> อ่าครับ เรียบร้อย
นะครับซึ่งทุกคนก็ปลอดภัย
อ่าครับผม
ทางด้านของสตองเกอร์ที่หมดภารกิจจากโลกใบนี้แล้วไม่ใช่โลกกูสักหน่อยเนี่ย
ยังไงอ่ะ เออ เออ
ก็จบแล้วล่ะก็เลยจากไปผ่านประตูมิติของเขาไป
อ๋อ อ่า
หลังจากนั้นคูริชิบาน่าก็พูดชมซึกาสะว่านายก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะโจชิโร่
เอ อ อ๋อ ยังเจ้าชิงเงรู้อยู่ไอ้สัตว์
ซึ่งตอนนั้นทักเคิลก็โผล่ขึ้นมา
ครับผม
ด้วยอาการที่เศร้าใจเป็นอย่างมาก
อ่าครับผม
ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมใช้ไซโคนอุลตร้ารอบนี้เนี่ยทำไมเธอถึงไม่ตาย
ใช่ทั้งนั้นที่บอกว่าเอ้ยนี่เป็นวิชาต้องห้ามนะพอใช้ปุ๊บเนี่ยคนใช้จะตายแต่อันนี้คือภาคนี้ไม่ตาย
ไม่ตายได้ยังไงก็ไม่รู้
อะไรเออ
อันนี้กี่แล้วตัวของซึกาสานั้นก็ให้จี้ที่เป็นรูปใครก็ไม่รู้เป็นรูปใครนี่คือยังเป็นปริศนาอยู่นะครับ
จี อ่า แต่ให้ไปแล้ว
ให้ตัวของทักเคิลไป
อ่าครับผม
นะครับอ่ะก็คือจบเรื่องราวอันนี้ไป
อ่าครับผม
นะครับโลกของสตองเกอร์
โอ้โห
นะครับดุเด็ดเผ็ดมันเหลือเกิน
แฟนตาซีมากๆเออ
เป็นยังไงคุณมอส
เออ
เล่าเรื่องนะครับอ่ะคุณใจครับ
เออ ยังไงฮะ
สรุปให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
อุ้ย อุ้ยสรุปเลยเหรอ่ะ
สรุปให้ฟังหน่อย
อุ้ยก็นี่ไงพวกซึกษาไงมาในโลกสตองเกอร์ไงคุณมอสเออนี่มาแล้วก็เนี่ยไปมาช่วยทักเคิลที่โดนจับตัวไปและทำทักเคิลเนี่ยก็เลยไอ้เขาเรียกถึงขั้นเสียชีวิตไงเพราะว่าเจอเขาเรียกว่าด็อกเตอร์เคสจัดการไปแต่ว่าซึกษะเนี่ยเขาไม่อยากให้ทักเคิลตายอยากจะฝืนธรรมชาติเออนั่นแหละก็เลยไปเอาอะไรนะ Perfect Sector แล้วก็มาช่วยไงเอาฆ่าด็อกเตอร์เคสซะเอาชีวิตมันมาให้ทักเคิลซะ
มาช่วย ก็เลยทำให้ตัวของไอ้หน้าผาหินหรือว่าหัวหน้าองค์กรเดลเซอร์เนี่ยโผล่ขึ้นมาเพราะว่ามันไม่เป็นตามธรรมชาติไง
อืมอืม ใช่ ใช่มันปั่นป่วนมันผิดไทม์ไลน์หมดไงเออมันเลยเป็นอย่างนี้
ใช่
นะครับผมแหมก็เลยก็ต่อสู้กันมารุมมาตุ้มกันเลยแล้วก็มีสตองเกอร์จากโลกอื่นเข้ามาแจมด้วยอย่างเงี้ยเออ
นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะ
ใช่ครับผม
คือนารุโตกิเสียมแล้วนะแต่ว่าก็ไม่เป็นผลว่ะก็ยังเชื่อซึกาสะอยู่
อืม อ่าครับผม แต่อันนี้ยังดีนะที่คุณมอสบอกว่าสตองเกอร์สู้กับคาบุโตะเอออย่างน้อยดีเขียดแปลงร่างเป็นคาบุโตะ
ทำไมฮะ
ก็ถือว่ายังดีกว่าคูกะไอ้เหี้ยชุดที่อะไรไม่รู้มึงอ่ะ คูกะ ล่ะ หลอกลวงแต่อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าดีเคทแปลงร่างเป็นคาบุโตะไงอันนี้ยังพอเชื่อถือได้
Hyper Form เลยนะแต่ Hyper Form เนี่ยโดน
เออ
Rider Kick จนก่อแตกอะ
เออใช่
ลงไปนอนตุยกับพื้นน่ะแต่ว่าที่จริงเป็นร่าง
เออ
summon ว่ะ
เลยเพื่อจะเปิดเผยร่างที่แท้จริงของดีเคทไงว่ากูเนี่ยต้องใช้ complete form
แต่เอาจริงๆ Top Up ของคาบุโตะเนี่ยโกงมากนะ
อืม ใช่ครับผม
คือสามารถไปช่วยยูริโกะออกมาจากด็อกเตอร์เคสได้อะ
อ่าใช่ใช่
ก็คิดดูแล้วกันว่าโกงขนาดไหน
อ่าครับผม
นะครับและนี่คือเรื่องราวนะครับเป็นภาคนิยายนะครับซึ่ง
อืม อ่าครับผม
นิยายของ SIC Saga เนี่ยมันมีเยอะมากๆจริงๆคุณแจ๊คครับมีของคาบุโตะก็มี
อุ๊ยเยอะมากเลยเหรอ่ะ โอ้โห เออ
นะครับไฟก็ยังมี
เออครับผม
นะครับโอจาเซอร์ไวในโลกของ SIC เราก็ยังไม่เล่าน่าสนใจมาก
อ๋อ มันจะเป็นแบบอีกเรื่องราวหนึ่งต่างจากไอ้ออไซเดอร์เลยใช่ไหม
ต่างอยู่แล้วเอาไซเดอร์มันยำ
อ๋อ อ๋อ
ตัวร้ายมันมายำคุณแจ๊คก็รู้ดี
โอ้โหย
นะครับ
เออน่าสนใจนะถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าฟังเรื่องราวแล้วเฮ้ยอยากให้ไปหาแล้วก็มาเล่าเรื่องอีกเนี่ยแบบมันๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะฮะ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
กดไลค์
กดไลค์กันให้เยอะๆคลิปนี้เลยแล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากดูคลิปอะไรหรือว่าส่งแบบ ทิปเป็นกำลังใจให้เราเล็กๆน้อยๆก็ได้แล้วขอกันมา200-300ให้คุณมอสได้มีกำลังใจไปดูไปแปลมาแล้วก็เอ้ยมาเล่าในแบบฉบับของโฟฟันแบบนี้
ครับ
นะฮะนะฮะหรือ
เพราะว่าเราจะเกิดเรื่องด้วยนะเพิ่มเติมคือเกิดเรื่องด้วยแล้วก็มีความแบบแง่คิดสรุปเรื่องราวต่างๆนานานะครับ
ใช่ครับผม อืม ใช่ครับผม
อ่ะคุณแจ็คครับ
อืม
เดี๋ยวขายเสื้อหน่อยไม่หมดสักทีนึง
ตึ๊บ
ใกล้หมดยังเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วเขาเรียกว่าไอ้หนังหมีเนี่ยสุดท้ายแล้ว
อะไรนะ
เขาเรียกว่าเหลือ
ตัวสุดท้าย
สองสามตัวสองตัวมั้ง
เหลือ 2ตัวสุดท้าย
เออไซส์ L มะ
ไซส์ L 2 ตัวสุดท้าย
อืม ครับผม
หนังแมว
หนังแมวก็ประมาณนั้นแหละเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
5ตัว
ห้าหกตัวประมาณนี้
5 6ตัวสุดท้าย
ครับผมไซส์ L
2 ตัวสุดท้ายกับ5ตัวสุดท้าย
ครับผม
นะครับผมบอกเลยว่าสุดท้ายผมไม่ทำต่อแล้วนะเสื้อ2ตัวนี้จะกลายเป็นตำนานหนังหมาหนังแมวหนังหมีหมดแล้วหมดเลยถ้าเกิดอนาคตลูกหลานถามคุณว่าเฮ้ยพ่อไม่มีเสื้อหนังแมวกับหนังหมีเหรอ
ครับผม อืม เออ
คุณจะเสียใจ
ใช่นะฮะ
คุณไม่ซื้อเก็บเอาไว้
ถึงเหลือแต่ไซส์ L คุณใส่ไซส์ L คุณก็ใส่ไปก่อนไซส์ L อ่ะ
เก็บไว้ให้คนอื่นก็ได้เมียคุณก็ได้ลูกหลานคุณก็ได้หรือคุณใส่เองก็ได้
เออ เออ เออ
300 บาท
เออ
400 บาท
ใช่
ส่งฟรี
ใช่ไซส์ L มา
นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ซื้อเสื้อหรือว่าไม่อยากได้เสื้อจริงๆทิปมีนะครับหรือว่า Super Thanks โกรยกันเข้ามาโอนกันเข้ามา
โอ้ย อุ้ยมึงดูดเงินอะไรเขาขนาดนั้นโกยเงินอะไรอ่ะ
เอ้า ผมมาให้กำลังใจ
อ๋อ
หรือว่าจะขอคลิปแบบนี้ก็ได้
อ่าใช่ใช่
อยากได้ SIC แบบไหนเพราะเราก็เล่าไปเยอะมากตั้งแต่คาบุโตะคูกาแต่คูกามีหลายเรื่องมาก
เรื่องไหน ใช่ครับผม โอกาสหลายเลย
มีอากิโตะก็มีแล้วก็มาเนี่ย
เออ ดีเคท
ดีเค
เออ
ก็ปาไป2เรื่องเลยนะ
ใช่ใช่
ที่เราเล่าให้ฟังนะครับ
ครับแต่ก็
ก็
ขอบคุณด้วยที่แบบว่าเฮ้ยให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะฮะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะมาแปลแล้วก็มาเล่าให้ฟังไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เขาเรียกว่า 50,000 อัพทุกคลิป
ครับขอบคุณมากฮะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่ามี
นะครับ
50 บาทนะก็อย่าลืมนะฮะไปสมัครสมาชิกที่ช่อง Movie Dog ได้นะ
ครับ
ช่องนี้เป็นอีกช่องหนึ่งของพวกเรานะฮะไลฟ์สดพูดคุยกันมีเล่าเรื่องแล้วก็นี่ฮะได้สมัครสมาชิกมีอีโมจิหนังหมา ได้เอามาเม้นแชทสดๆคุยกันแบบนี้ แล้วก็ได้ลิงก์ Discord ด้วยนะฮะ เข้าไปเนี่ยจะได้พูดคุยกับคุณมงคลแจ๊สทุกวันพุธใน Discord นะเรียกว่าใกล้ชิด exclusive นะฮะเป็นน้องรักแบบใกล้ชิดจริงๆอ่ะ
ครับ
อย่าลืมนะไปไอ้นี่ได้นะครับ ช่องมอสเจทีวีนะฮะก็มีไลฟ์สดเกี่ยวกับโทคุทุกวันอังคารนะฮะ
ครับ
ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกับพวกเราได้ อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเนี่ยไปที่อะไรครับ
เป็นแฟนเพจ For Fun แล้วก็แฟนเพจ Movie Dog นะครับสองแฟนเพจนี้
ยังไงอะ
น่าสนใจทั้ง 2 แฟนเพจเลย
น่าสนใจยังไง
Movie Dog นั้นล้างไปแล้ว แต่ว่า For Fun ตอนนี้เริ่มมีการอัพขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้ยคุณมอสเนี่ยได้สร้างตัวละครไอ้พวกหนังหมาเนี่ย
ขอบคุณมาก
แบบว่ารูปภาพอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยบอกสเกลบอกอะไรนู่นนะ
ใช่ใช่นึกว่าตอนแรกนึกว่าเพจจะล้างแล้วนะนึกว่าคนจะไม่สนใจแต่ว่าเฮ้ยไลค์ไป1,000 up แล้วอะ
โอ้โหขอบคุณมากนะ
ทั้งมีวิดีโอแล้วก็รูปภาพด้วย
โอ้โหจริงเหรอเนี่ย
วิดีโอล่าสุดก็1,000 up แล้ว
กินหมอยนะ
อันนี้ AI สัตว์
คุณมอสหรือเปล่ากินจริงมันมีเสียงไง ถ้า AI อ่ะมันน่าจะเปลี่ยนไงเวลาเคี้ยวแต่ในหน้ามันเหมือนเดิมไง
ไม่เหมือนไอ้ห่าตัวกูขาวขึ้นไอ้เหี้ยต่างกันแล้ว
ครับผม
คนหาจะเคี้ยวช้าขนาดนั้น
นะฮะทั้งเขาเรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่มีอะไรจะฝากแล้วครับ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับผมวา
ครับ
ครับขอบคุณเรื่องราวดีๆฮะครับผม
เดี๋ยวทำ10 อันดับต่อด้วย
ดูกันด้วยนะดูกันด้วย
เดี๋ยววันนี้เจออีก2เรื่อง
ดูกันด้วยจะบอกให้ดูกันเยอะๆ
ๆไม่รู้อ่ะเดือนนี้ผมต้องได้แบบว่าเต็มๆเสื้อต้องหมดผมต้องได้เงินค่าเสื้อไรสัตว์ไม่มีจะแดกเลย
มา
<laughs> บอกงี้เลยบอกงี้เลย